มาจ้ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลูกชิ้นปลาครบเซต ขาดแต่กุ้ง อ้ายกำลังล้างหลังคาอยู่จ้ะ ฉีดน้ำยาพ่นไว้ ให้ไอ้ตะไคร่น้ำเทิงหลังคามันเลยตายนะจ๊ะเนาะ ทำความสะอาดหลังคา แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้า กินก่อนจะไปธุระ มาจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้า พุ้นนะ เกิดปู่ 80 ปีจ้า ลูกหลานมาบ่ครบเด้นี่ กับข้าวกับปลา ทอดไก่ หมูอบ ทอดกระดูกหมู ย่างกระดูกหมู สลงสลัดผัก หูแด
Hola.
หูแด
Hola.
Det lyder godt, det der. <laughs> Det lyder godt, det der. Såนะ หลานน้อยหลานชาย เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่มักเบิ่ง
Åh, det ser så lækkert ud.
เอาเดือดซุนซั่น เฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะอยู่ในกินเนี่ยย่างเฝ้าย่างเบิ่งย่างซ่อมว่าเฮาใส่หยังปรุงจั่งใดเฮ็ดจั่งใดชายมักเฮ็ดกับข้าว นัดชายมาบ้านอยู่ พาเฮ็ดแนวกิน มาหน่อย พาไปเบิ่งรอบสวน แดดฮ้อนๆมื้อนี้
Så er vi satme på YouTube.
<coughs> Ja.
Streamer du?
ดอกมงดอกไม้ มาดูนี่จ้ะ พี่ สุดยอดของความสวย สวยงามอีหลีสิได้ขอย่ากลับบ้านอยู่เด้อนี่เด้อ สิขอไปใส่หิ้งพระจ้ะ สุดยอดเลยเบิ่งแน่นี่ สวยมากเบิ่งช่อหนึ่งนี่ ช่อนี่ห้าดอกสวยมาก สุดยอดของความสวยออกดอก ทุกช่อทุกมุมเต็มไปหมดเลย สวยงามจะสวยงามสุดสวยเลย ว่าในยังไปหาพี่น้องอยู่ ว่าเอาบักฮุงมาตำ <laughs> สุดยอดจ้ะ สวยงามมาก
Hvor mange kigger med?
ฮะ
Hvor mange kigger med?
35
35.
<laughs> Det kommer an på, hvad du film. Hvis det svampe på det hele.
Mig, tror du så, der kommer flere?
Ja, hvis jeg filmer dig, så er der mange, der kigger. Kommer og kigger på, ikke? Og filmer lige dig også. <laughs> หลานชายเพิ่นถามว่า ถ้าเธอถ่ายฉันนั่นคนสิเบิ่งหลายบ่เบิ่งหั้นแหล้ว เขาเป็นผู้บ่าวเธอเป็นผู้บ่าวพุ่นน่ะสุดยอดจ้ะ พามาเบิ่ง พากันเก็บผลไม้กิน ผักเหล่าพุ่น เฮ้ยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกส่วนคัก อันนี้ถั่วลันเตากินฟักเด้อจ้ะเด้อ กินฝักมันตอนนี้มาเก็บกินกับหลานหน่อยจนหมด กับเป็น น้องงัว อันนี้มันโคตรสมเลยนะจ้ะเด้อนี่โคตรเปรี้ยวเลยนี่ แต่ว่าต้องกินลูกสุกๆมันคักลูกสุกๆคักมันจังสิหวานเอ้ยจังสินะหวานอยู่นี่ งามแล้วเฮ็ดงามอีหลี วันเกิด ปู่80ปีจ้ะวันแล้วปู่กับย่าเพิ่นจะใส่ร่วมกันหึ
ได้แล้ววะ
เอาไปถามย่าดูแต่ย่าปู่ย่านั่นเพิ่นว่ากินได้แล้วไปลูก
เขาเอาไปเบิดแล้ว
เฮ้ยไปกินแม่ลูกละไปกินแม่ <laughs> เฮ็ดงามแล้วเฮ็ดงามจ้ะ พุ่นน่ะ ต้นหอม อันนี้ ถ้าตัวลันเต่ากินฟัก ต้นแครอท พี่เบิ่งสลัดแล้วนี่สิได้ขอแม่เฮียนอยู่ โคตรสวยเลย สวยจะสวย ดอกไม้แล้วเห็ดโคตรงามเลย พุ่นนะ จัดไป เครื่องปิ้งย่างทอดไก่อยู่ข้างนอกเตา อันนี้แพงนะจ๊ะอันนี้แพง แพงคัก สีแบบนี้แพง ที่จอยซื้อมายังว่าได้ครึ่งของครึ่งแล้วเด้อ <laughs> กับข้าวนี่อยู่ในกินร้านสาว หุ่นดีก็มูนั่ง เดี๋ยวนั่งกับหุ่นดี กินข้าวกินน้ำกันจะพากันกินข้าวแล้ว
Nej, det er lige.